ชามาหน้าตาน่ารักชอบไว้ผมหางมา้ากิริยามารายาสุภาพเรียบร้อยพูดจาไพเราะกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเรียนหนังสือเก่งเป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็งใครๆที่รู้จักชามาใครๆที่รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามาวันนี้อีกเช่นกันชามาได้ทำให้เพื่อนๆนและคุณครู ชมความคิดอัญชานฉลาดขณะประชุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจัมาคิดว่าเราเอาขยะมาขายกันเดือนละครั้งเก็บเงินไว้พอปลายปีเรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะเพื่อนๆหลายคนพยักหน้าส่งเสียงคือฮาเห็นด้วยแต่เพื่อนบางคนทำหน้ารังเกียจ เมื่อได้ยินชามาพูดถึงขยะคงนึกถึงเศษอาหารเปลือกกล้วยถุงปว๋ยเตี๋ยวกระมังแล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้แค่คิดก็อยากล้างมือแล้วชามาพอจะเดาสีหน้าเพื่อนออกไม่ใช่เราหมายถึงขยะแห้งที่นำมารีไซเคิลพวกกระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องน้ำมัดลมไง เื่นเหล่านั้นถอนใจเฮ้อโล่งอกไปทีไม่งั้นคงต้องขอลาครูสม,มนาช่วยสรุปความคิดของนักเรียนเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนทุกคนจะนำขยะมาจากบ้านชามาและเพื่อนๆอ,อีกกลุ่มรับอาสาดูแลการแยกประเภทขยะครูสม,มนาติดต่อร้านรับซื้อของเก่า ให้เข้ามาซื้อตั้งแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้าเพื่อเด็กๆจะได้มีส่วนร่วมและเข้าใจระบบซื้อขายกิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดีเพื่อนๆทั้งห้องร่วมมือกันเต็มที่เพื่อนๆห้องอื่นเมื่อทราบเรื่องก็นำขยะมาร่วมด้วยพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยทั้งหลายสนุกสนานเฮฮาชามาอีกนั่นแหละ ที่คอยจดบันทึกน้ำหนักของขยะแต่ละประเภทโดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยเพื่อความถูกต้องในการคิดเงินเรื่องนี้คงจะผ่านไปด้วยดีถ้าฉมาไม่ไปที่ร้านขายหนังสือในศูนย์การค้าและบังเอิญเดินผ่านหน้าร้านตุ๊กตายี่ห้อดังอะไรนั่นตุ๊ก,กตาแสนสวยราคาพันกว่าบาทลดราคาเหลือ200บาทหมดเขตสิ้นเดือนนี้ ชามาใจเต้นตึกตักอยากได้เหลือเกินแม่คะซื้อตุ๊กตาตัวนั้นให้ลูกได้ไหมคะแม่มองหน้าชามาตุ๊กตาตัวนั้นเป็นความจำเป็นของลูกหรือเปล่าที่บ้านก็มีอยู่หลายตัวแม่เพิ่งจ่ายเงินซื้อหนังสือที่เป็นของจำเป็นให้ลูกไปแล้วถ้าลูกคิดว่าจำเป็นและอยากได้ และอยากได้ก็เก็บเงินซื้อเองดีไหมลูกชามาได้แต่มองตุ๊กตาด้วยตาละห้อยอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วชามาจะไปหาเงินที่ไหนจะทำอย่างไรดีอยากได้เหลือเกินแล้ววันศุกร์ก็เวียนมาอีกเมื่อคิดเงินค่าขายขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วครสูสมนาส่งกล่องเงินให้ชามาถือไปที่ห้องก่อน พราะครูสมนาจะต้องไปแวะที่ห้องพยาบาลเพื่อดูอาการป่วยของนักเรียนคนหนึ่งขณะรับกล่องเงินจากครูสมนาความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาถ้าเราเอาเงินในกล่องไปแค่200บาทคงไม่มีใครรู้เราเป็นคนคิดเรื่องนี้เองขยะเราก็เอามาถ้าหยิบไปเสียบ้างก็คง ไม่มีใครว่าและอีความคิดก็ตามมาติดๆทำไม่ได้ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็โกงชัดๆโกงเงินส่วนรวมไปเป็นของตัวน่าอายขายหน้าถ้าใครรู้เข้าคงไม่มีใครอยากคบความคิดดีและความคิดชั่วความคิดทั้งสองผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดทางที่ชามาเดินกลับห้อง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทําให้ชามาตัดสินใจได้เด็ดขาดชามาสะดุดก้อนหินหกล้มลงข้างพุ่มเข็มกอใหญ่กล่องเงินหกกระจายมีก้อนอิดอยู่ใต้พุ่มเข็มชามาหยิบเงินสองร้อยบาทสอดไว้ใต้ก้อนหินอย่างรวดเร็วเพื่อนเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์พากันตกใจรีบวิ่นเข้ามาช่วยชามาช่วยเก็บเงินใส่กล่องไม่มีใครสนใจก้อนหิน กอนอิดก้อนนั้นเลยเมื่อครูสมนากลับมาที่ห้องเพื่อนๆรีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นครูสมนาไม่ได้สนใจเงินในกล่องเลยแต่กลับเป็นห่วงว่าชามาจะเจ็บตรงไหนขวัญเอ้ยขวัญมาดีแล้วที่ไม่เจ็บตรงไหนคนดีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้วคําพูดของครูสมนาทาให้ชามานิ่งนิ่งอึ้งเทวดาคุ้มครองคนขี้โกงอย่างชามาด้วยหรือ ชามาได้เงินซื้อตุ๊กตาแล้วแต่ทำไมไม่มีความสุขเลยมันร้อนอยู่ในใจคนขี้โกงคนขี้โกงหน้าอายเป็นหัวหน้าเสียเปล่ากลับยักยอกเกินส่วนรวมเสียงนั้นดังก้องอยู่ในสมองชามาผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายแม้แต่น้ำสักอึกก็กลืนไม่ลงโน่น กลุ่มนิชากำลังคุยกันได้ยินเสียงแววแวแวโกงโกงเขาเห็นเราทำใช่ไหมเขาเห็นเราทำใช่ไหมเพราะเมื่อเช้านิชาเดินตามหลังเรามาอ้าวทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรากลุ่มนั้นก็เห็นใช่ไหมว่าเราทำอะไรเขาต้องนินทาเราแน่ๆ ถ้าชามาได้เข้าไปฟังเพื่อนๆคุยก็จะรู้ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าชามาทำอะไรพวกเพื่อนๆกำลังคุยถึงละครเรื่องโปรดดารายอดนิยมบางกลุ่มคุยเรื่องชามาก็จริงแต่เป็นความห่วงใยห,หัวหน้าที่ดีอย่างชามาเป็นขวัญใจของเพื่อนทุกคนชามาสำนึกได้มอนึกถึงคำพูดของยายความชั่วทำง่ายนะลูก เพียงแค่คิดจะทำก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยให้ทําความช่วได้สำเร็จแต่ความดีนี่ทํายากมักจะมีอุปสรรคมาขัดขวางตลอดทําให้เราล้มเลิกได้ง่ายๆแต่ถ้าทําได้แล้วเราก็จะรักษาความเป็นคนดีไว้ได้จริงอย่างที่ยายพูด จากเหตุการณ์เมื่อเช้าถึงบัดนี้ยังไม่ทันข้าวันชามาหาความสุขไม่ได้เลยเงินไม่บริสุทธิ์อย่างนี้นำมาแต่ความทุกข์โกงเงินคนอื่นแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าโกงมันจะเป็นไปได้อย่างไรความลับไม่มีในโลกอยู่แล้วชามาปิดตาแน่น ไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่จะตามมาเป็นเด็กกกงเงินเล็กน้อยยังทุกข์มากขนาดนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทุจริตจะทุกข์ทรมานขนาดไหนแล้วชามาจะทรมานตัวเองไปทำไมใช่ชามาจะทรมานตัวเองไปทำไมโชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทันก่อนที่จะทำผิดไปมากกว่านี้เย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อย ไปแวะที่พุ่งเข็มแล้วกลับมาสารภาพกับครูสม,มนากล้าทำแล้วต้องกล้ารับผิดสิชามา